ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ VIP ของเราในวันนี้ไบรตันเปิดบ้านเจอเชลซีคู่นี้เตะกันตี 3ครับแฮนดี้แคปแรกเปิดมาให้เชลซีต่อครึ่งลูกแต่ว่าราคาไหลไปที่ปอปายนะครับปัจจุบันไบรตันอยู่อันดับ 10 ของพรีเมียร์ลีกแข่ง 24 ชนะไป 8 เสมอ 10 แพ้ 6 ยิง 35 เสีย 38 เก็บได้ 34 แต้ม win rate 33.3% ส่วนเชลซีอยู่อันดับที่ 4 ของพรีเมียร์ลีกฮะแข่ง 24 ชนะ 12 เสมอ 7 แพ้ไป 5 ยิง 47 เสีย 31 เก็บได้ 43 แต้มครับ win rate 50% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่เจอกันไบรตันไม่ชนะเชลซีเลย โดยที่ 5 เกมนี้เชลซีเอาชนะไบรตันได้ทั้งหมดครับ เจอกันครั้งล่าสุดเชลซีเปิดบ้านชนะไบรตันไป 4-2 5 เกมที่เจอกันเชลซีเข้าวินทั้งหมด จบสูงไป 3 จบต่ำไป 2 10 เกมหลังสุดไบรตันชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 เฉลี่ยยิง 1.4 เสีย 1.6 ลูกต่อเกม 10 เกมวิน 5 จบเกมสูง 5 เกมล่าสุดนะครับบุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ย่อยยับจริงๆฮะ 7-0 ส่วนเชลซี 10 เกมหลังชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 เฉลี่ยยิง 2 ลูกเสีย 1.3 ลูกต่อเกม 10 เกมวิน 3 ครั้งจบเกมสูง 5 เกมล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะเวสต์แฮม 2-1 ตัวหลักที่คาดการณ์วันนี้ครับไบรตันน่าจะใช้ชัวเปโดร คาโอรุมิโตมะ แดนนี่เวลเบก คาร์ลอส บาเลบา ยาชินอายารี และยาคูบามินเตครับออกสตาร์เป็นตัวจริง ส่วนเชลซี ฟิลิปยอร์เกนเซนน่าจะได้รับโอกาสอีกรอบนะฮะแผงหลังก็น่าจะมีชาโลบา ลิวาโควิล มาคูคูเรยา กุสโต กองกลางครับไคเซโด เอนโซเฟอร์นันเดส เปโดเนโต โคพาเมอร์ครับ เจรอนซันโช และหน้าเป้าอาจจะใช้คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูครับแฮนดี้ขับก่อนไหลราคาบนเชลซีต่อปอปาราคา 2 ต่อเสมอ สูงต่ำกำแพง 3 ลูกราคา 2 3.25 มาดูสถิติ Head to Head เกมล่าสุดกันหน่อยครับ คู่นี้เจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ 28 เดือน 9 2024 เชลซีเปิดบ้านอัดไบรตันได้ 4-2 ซึ่ง 4-2 เนี่ยเกิดขึ้นในครึ่งแรกทั้งหมดเลยนะครับประตู ส่วนครึ่งหลังเนี่ยทำอะไรกันไม่ได้ครับ รูปเกมฮะไบรตันครองบอลให้เหนือกว่าเชลซีครองบอลไป 59 ยิงไป 15 เข้ากรอบไป 5 ส่วนเชลซียิง 15 เข้ากรอบไป 7 ครองบอล 41% ครับแต่ว่าแม่นกว่าวันนั้นได้ประตูมาถึง 4 ลูกเลยฮะส่วนเกมล่าสุดที่ไบรตันเปิดบ้านเจอเชลซีแพ้เชลซีไป 1-2 ครับวันที่ 16 เดือน 5 2024 แล้วเปิดดูประวัติไบรตันเปิดบ้านเจอเชลซีมา 9 นัดฮะนับตั้งแต่ 2012 จนถึงปี 2024 ไบรตันชนะ 2 ครั้งเสมอ 3 ครั้ง และแพ้เชลซีไปถึง 4 ครั้ง ผลงานของไบรตันนะครับในบ้าน 5 นัดหลังสุดไม่ชนะเลยเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เสมอเซาท์แฮมป์ตันแพ้พาเลซเสมอเบรนท์ฟอร์ดเสมออาร์เซนอลและเกมล่าสุดแพ้เอเวอร์ตันฮะส่วนในรายการนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเข้ารอบมาด้วยการบุกไปชนะนอริชถึง 4-0 เลย ฟอร์มภาพรวมของไบรตันเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีช่วงที่ไม่แพ้ใครต่อเนื่องกันถึง 7 เกมนะครับแต่ว่า 2 นัดหลังสุดเนี่ยแพ้คาบ้านให้เอเวอร์ตันแล้วก็บุกไปแพ้ฟอเรสต์ถึง 7-0 แพ้แบบยิงประตูไม่ได้เลยนะฮะส่วนเชลซีครับภาพรวม 5 นัดหลังสุดเนี่ยมีแพ้ซิตี้ฮะ 3-1 ครับที่เหลือเนี่ยชนะไป 3 เสมอ 2 ถือว่ามาตรฐานก็ยังไม่ตกไปไหนครับแต่ว่าฟอร์มเกมเยือนเนี่ย5นัดหลังสุดพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวคือการบุกไปชนะโลโคโมทีฟ 3-1 ในศึกคอนเฟอเรนซ์นะครับหลังจากนั้นอีก 4 เกมบุกเสมอเอเวอร์ตันบุกแพ้อิปสวิชบุกเสมอพาเลซครับและเกมล่าสุดบุกแพ้แมนซิตี้ 3-1 ส่วนในรายการนี้เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านถล่มมอร์แคมไปถึง 5-0 ณตอนนี้ครับยังมองว่าเชลซีมีฟอร์มที่ดีกว่าในเรื่องของเกมบุกเพราะว่าค่าเฉลี่ยในการยิงประตูเนี่ยเหนือกว่าไบรตันนะครับแต่ด้วยความที่เป็นบอลถ้วยฮะไบรตันเล่นในบ้านครับนัดเดียวชี้ชะตา ใส่เต็มแน่นอน ส่วนเชลซีเองเนี่ยการทำทีมของมาเรสกาก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าในศึกฟุตบอลถ้วยกับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมักจะ rotation ใช้กันคนละชุด แต่ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะมีการผสมผสานครับระหว่างตัวหลักกับตัวสำรอง เพราะว่านี่คือบอลถ้วยในประเทศ เอาเป็นว่าครับณตอนนี้เนี่ยเชลซีอาจจะดูดีกว่าแค่ชื่อชั้นแล้วก็ฟอร์มในช่วงหลังนะครับแต่ณทางสุดท้ายเดี๋ยวผมจะตัดสินใจช่วงเย็นอีกทีนึงขอไปเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมให้แน่นกว่านี้ครับและเดี๋ยวส่งแนวทางให้ในหมู่บ้านของเรา